โอเค มาครับ มาสรุปผลคะแนนกัน ก็ ไอ ดี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ครับ ก็ตามนี้ เกณฑ์ให้คะแนนของผมก็จะเป็นตัวชน ก็ให้สองตัว ตัวละสามแต้ม ถ้ามีนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีครับ ก็ยังไม่ยังไม่เป็นนับอะไรเยอะแล้วกัน ตัวที่ได้ก็ Ranger ผมไม่ได้เปิดเลย ได้จากส่วนใหญ่เป็นตัวฟรี ตัวที่เขาแจกแบบสิบปี สิบปีครึ่งอะไรพวกนี้ หรือไม่ก็นักปั่น นักปั่นนี่ก็ผมคิดไปเองว่ามันออกง่าย ก็เลยไปลองเปิดดู ก็น่าจะใช้ตั๋วเปิดนี่แหละ มันก็ออกในบาง ไอ ดี จริงๆ ก็ไม่ออกทุก ไอ ดี ขนาดนั้น นั่นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มาบวกเป็นแต้ม ฉะนั้นแสงและมืด โคตรแสงโคตรมืดที่จะมาในเดือนนี้ก็คือจะเป็นจุดวัดใจเลยว่า จะออกดีไหม จะได้เล่นไหม แต่คงเลือกสักสาม ไอ ดี แหละครับ ทีแรกก็คิดว่าจะรีใหม่ทุกปีก็ได้นะ แต่คิดไปดูแล้วโอ้โหช่วงที่ผ่านมาเหนื่อย มันไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย ไม่ได้คลิปไม่ได้อะไรทั้งนั้น <laughs> ฉะนั้นก็เลยเออพอดีกว่า เอาเท่านี้ ที่เหลือก็แค่อดทนไปหรือไม่ก็ เติมหนักๆสัก ไอ ดี ให้มันมีเล่นเยอะๆกว่าชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยก็ได้ อ่ะ นอกจาก Ranger แล้วที่มีประมาณสามแต้ม แล้วก็เกียร์ เกียร์โดนแน่นอนผมให้สาม แม้จะเป็น แม้จะเจ็ดดาวหรือแปดดาว ถ้ามีโดนโดนแน่นอนก็เอาไปสามก่อนแล้วกัน เพราะทุกคนก็เชียร์เชียร์มันใช่ไหมว่ามันดี ก็เท่าที่โดนมามันก็ดีจริงๆแหละ โดนไอ้ตัว knockback ที่มันแบบไกลๆเคลื่อนไปแนวหลังเนี่ยโอ้โหเล่นไม่ได้เลยครับ ขนาดไม่ติด slow เพิ่มนะ วิ่งมายังไม่ทันเลย ส่วน อ่ะโดนแน่นอนเอาไปสามแต้มแล้วก็เกียร์แปดดาวที่ใช้งานได้ก็คือมีพวกรถแร่อะไรพวกเนี้ยก็เอาไปสองแต้ม ส่วนแปดดาวและเจ็ดดาวที่เหลือที่มันทั่วๆไปก็แต้มเดียว ฉะนั้น ไอ ดี สิบหก อย่างนี้ก็จะมีประมาณ ยี่สิบสี่ แต้มครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูง ถ้า ไอ ดี นี้ได้ตัวชนมาเพิ่มนะ อันนี้มีตัวชนมายากลแค่ตัวเดียวเนี่ย ถ้ามีตัวชนมาเพิ่มก็จะดี ส่วนคนที่สล็อตอยากเล่นครับยังไม่ได้มีจังหวะเล่นเลย มันยังไม่มี ไอ ดี ที่มันพร้อมไง ไอ ดี ที่มันมีมันก็ไปอยู่แบบเลทล่างๆ มันไม่มีช่องให้เล่นเลย จะดันมันขึ้นมาก็คือมันแบบต้องทุ่มให้มัน ไอ ดี เดียว ประมาณว่ามีอยู่แค่เนี้ย แล้วมันจะไปเล่นยังไง มันก็เล่นไม่ได้ไง ฉะนั้นมันก็เลยแบบยังไม่กล้าลบไว้ติดๆไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะคนที่สล็อตผมให้ไปอยู่ในกลุ่ม damage แล้วกัน damage อาจจะไม่มี แต่ยังไม่มีกลุ่มให้ลงไปอยู่ damage นะ ก็จะมีสองแต้ม พวกแสงมืดที่มันใช้งานได้จริงเนี่ย ก็เอาไปสองแต้มแล้วกัน เนี่ยแล้วปืนมีสามกระบอกเนี่ยเก้า เก้าแต้มเลย อ่ะโล่ นี่ก็ไปสองแต้ม แหวนอีกสองแต้ม ส่วนไอ้ เกียร์ จี ที อะไรอะไรอะกินธรรมะก็ไม่นับแต้มครับ เพราะทุก ไอ ดี มีเหมือนกันหมดก็ไม่รู้จะนับไปทำไม ก็เอาเอาไว้ก่อน ไอ ดี นี้มียี่สิบสี่แต้มครับ ถ้าได้ตัวชนมาก็คือ น่าจะขึ้นระดับ top แล้วล่ะ อยากได้ตัวชนหนึ่งตัวอมตะหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ตัวอมตะเราก็ไปตามหาที่หลังได้นะ เออ ตั๋วมันก็มีเกือบพันละมั้ง อาจจะแสงห้าร้อยมืดห้าร้อยไปเปิด คือที่จริงอันนี้ก็มันก็น่าจะ เล่นได้แล้วล่ะ แต่ขอให้มันมีมาเพิ่มไงให้เยอะที่สุด ที่อยากได้ที่สุดก็เป็นไกลทองครับ อยากได้ตัวเร่งวิ่ง เออไอดีนี้ได้ไกลทองมาอีกตัวก็น่าจะจบแล้ว คือไปต่อได้ที่เหลือก็คือ ไอ้ก็ยังต้องลุ้นอยู่นะ <laughs> ก็ไปลุ้นกับตัวโคโคลาโบที่เราต้องการแล้วกัน ส่วนที่เหลือถ้ามันขาดจริงๆก็นะ ตัวฟรีตัวถูกอะที่มัน ออกง่ายๆก็มาแทนได้อยู่บ้าง ตัวชนที่มีอมตะเก่งๆก็มี โอ้เห็นเขาปั๊มจน ไปถึกๆแล้วว่าโอ้โหมันโกงจริงๆนะ ฆ่าไม่ตายครับ <laughs> สิบตัวลุมตัวที่ผมอัพมาเยอะแล้วว่าสิบตัวลุมยังไม่ตายเออเอาไปใช้ตัวพวกนั้นแทนก็ได้ อ่ะไอดีนี้เอาไป ยี่สิบสี่แต้มครับ อ่ะไอดีนี้สิบ ไอดีสิบเจ็ดไอดีหนึ่งเจ็ดครับได้สิบเก้าแต้มครับ นักปั่นผมให้สองเจม่วง ผมให้สอง อ๋อแต่มีตัวชนสองตัวใช่ไหมที่จริงก็ ก็ให้แค่ ตัวเดียว สามแต้ม ก็มันใช้แร่ค่อนข้างเยอะคงไม่คิดจะทำสองตัวมันตัวต้องหารถแร่เพื่อมันก็ไม่ไหว เหมือนมันจะเป็นตัวตกรุ่นเหมือนกัน คือมันมีว่าจะตกรุ่นเมื่อไหร่ก็ได้ ส่วนเกียร์ก็นั่นนะค่อนข้างจะ drop ไปเยอะมีโดนแน่นอนแค่ตัวเดียว ส่วนที่เหลือก็นั่นแหละออกไม่ดกเท่าอันแรกแต่ก็ถือว่าเป็น ไอ ดี ที่ยังยังได้อยู่ มีลุ้นอยู่ แต่คิดอีกทีก็อืมมันก็คงเป็นตัวที่เล่นที่เพื่อแบบ เล่นทีละสามไง เครื่องผมรับได้ ทีละสามเวลากดทำ quest ให้มันจบไวๆ พร้อมกันได้แค่สาม และเพิ่งเครื่องคอมเพิ่ง restart เองไปเมื่อกี้เอง <laughs> ขึ้นจอฟ้ามองไม่ทันด้วยจอฟ้าและจอดับ ไม่กล้ากดเลยทำคลิปก่อน เออมันได้แค่ได้แค่สามอ่ะฉะนั้นก็ อืมถ้ามาดีๆก็ยังพอติดอยู่สิบเจ็ดแต้มก็ถือว่าเยอะแล้ว และ ไอ ดี หนึ่งแปด ครับ อันนี้ได้แค่ สิบสาม แต้มครับ มีแค่นักปั่นครับ ส่วนตัวชนก็ดูดิ ก็ถือว่าได้นะ เป็นตัวชน อย่างนี้ผมก็ให้หนึ่งแต้ม ถ้าเป็นตัวชนตัวตัวเนี้ย คือเป็นตัวฟรี มันก็ได้ความถึก มันก็ต้องหาตัวบินตัวอะไรมาเสริมอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็ดีใช่ไหม มีโดนแน่นอนต้องสองสองอัน หก หกแต้ม แปดดาวอีกหนึ่งอัน สองแต้ม แต่ที่เหลือก็คือเจ็ดดาวที่แบบใช้งานไม่ได้ครับ ไม่นับพวกมันแจกทุก ไอ ดี นะ ผมไม่ ผมไม่ได้นับไปเพิ่มนะ มันก็เลย สิบสาม แต้มครับ ไอ ดี นี่ มันจะน่ากลัวต้องมันแบบเรนเจอร์มันออกดี แสงมืดมันออกออกดี ผมก็ลำบากใจ <laughs> แต่มีโดนแน่นอนสองอันนะนะ มันก็พอพอไหวอะ โอ้ถ้ามันออกดี ออกดีก็ดีแล้วนะ กลัวที่สุดกลัวจะไปคะแนนรวมๆกัน กองรวมๆกัน ไอ ดี หนึ่งเก้า ครับ ได้เก้าแต้มครับ ดูสภาพแล้วกัน เก้าแต้มคืออะไร นักปั่นสองแต้มจบครับ ตัวชนยังไม่มีเลย <laughs> ตัวชนนี้ได้ไม่ถึงแต้ม เก้าแต้ม โอ้โห นักปั่นแค่ตัวเดียว เกียร์ จี จี ที อ่ะ ขึ้นว่า จี ที อะไร แปดแต้มเหรอ เออใช่ อ๋อ ได้เกียร์ กินธรรมะมาอีกอันหนึ่ง ก็ได้ไปสองแต้ม ครับ ไอ ดี นี้ก็ ก็ยังไงก็คงจะทำไปเรื่อยๆแล้วนะ คือแบบเป็น ไอ ดี ช่วยในกิลอะไรพวกนี้มากกว่า ไอ ดี สองศูนย์ ครับ ได้สิบสามแต้มครับ มีปืนโดนแน่นอนหนึ่งอัน อ่ะ มีธนูอีกอันหนึ่งด้วย ใช่ไหมนะ เกียร์สองหนึ่งใช่ป่ะ เออ ปืนกับธนูครับ อ๋อ แต่เรนเจอร์ครับ ดูสภาพสิครับ คือเปิดช้างได้ เปิดโล่ได้เมื่อไหร่ต้องเปิดช้างไง ไอ ไอดีนี้เริ่มแล้ว เออ ออกช้างจริงครับ แต่ช้างนี่มัน มันเหมาะกับ ไอ ดี ที่คนที่พร้อมแล้วอะ คนที่มีของอะ มันต้องมีโดนแน่นอนเฉพาะมันแล้วอะ แต่เรายังไม่มีไง ฉะนั้นเราก็ตีใครไม่โดนเลยครับ เปอร์เซ็นต์โดนต่ำมาก ฉะนั้นมันก็เลยเล่นยาก และตัวชงตัวชนก็ยังไม่มี <laughs> ฉะนั้นก็ไม่มีประโยชน์เลยครับ ไปใช้ตัววิ่งไวรีบตีป้อมไวดีกว่า มันไม่ใช่เป็นตัวแบบสายว่องไวที่มันแบบจบป้อมได้ไวอ่ะ อันนี้เหมือนแบบมันยื้อได้ คือป่วนฝั่งตรงข้ามไปใช้เอาไปเล่นด่านทั่วๆไปได้อะไรอย่างนี้มากกว่า ครับ สองศูนย์ได้ไปสิบสามแต้ม สองหนึ่งสิบสองแต้มครับ ไม่มีโดนแน่นอนใช่ไหม อ๋อได้ช้างยั่ว เรียกว่าช้างยั่วนะ ช้างปั่นช้างยั่ว สองหนึ่งครับ อ๋อ แล้วก็มีแบบแปดดาวดีๆ อ่า เออแปดดาวดีๆก็เยอะอยู่ครับ แต่ไปอยู่ด้านหลังแล้วไม่มีโดนแน่นอนไง คะแนนก็ร่อยหรอเลย สิบสองแต้ม ไม่น่าจะรอด เนี่ยเดี๋ยวจะได้ตัวบินมาสองตัว มันใช่เหรอวะ ไม่ใช่ตัวคินี่หวะ ไม่ตัวตัวว่องไวนี่หวะ สองสองครับ ไอ ดี นี้ครับ เป็น ไอ ดี ที่คะแนนนำสูงสุดครับ ยี่สิบเจ็ดแต้มครับ โดนแน่นอนสามอัน <coughs> เท่า ไอ ดี หลัก รองเท้าอีก สอง มีแหวน มีกินธรรมะ แถมมาอีกหนึ่งอันด้วย รวมถึงเรนเจอร์ครับ นักปั่น เจม่วง แล้วก็ มายากล ครบเลย คะแนนก็เลยเป็นที่หนึ่งครับ ไอ ดี นี้ก็หวังสูงครับ เป็น ไอ ดี อันดับหนึ่ง หวังว่าจะรอด <laughs> ให้กำลังใจ ไอ ดี นี้ เดี๋ยวมาลุ้นกัน อาจจะเป็น ไอ ดี พวก พวกนี้มาก่อน รีบเปิดก่อนเลย คือได้ ได้ครบแล้วจะได้สบายใจ ที่เหลือก็เปิดขำๆ ดี ดีไหม หรือจะเปิดอันขำๆไว้ก่อน ไอ ดี สองสามครับ อันนี้ สิบเจ็ด แต้ม เป็นอันดับสี่ครับ อ่า มีโดนแน่นอน พวกเกียร์คริสต์มาสอื่นๆไม่นับเลยนะ เพราะผมนับแต่ในกลุ่มนี้ไง เพราะน่าจะมีเกียร์คริสต์มาสหกดาวพอๆกัน เปิดหนักเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันครับ มายากลกับนักปั่น เป็นเซตเลยมั้งนะ มายากลกับนักปั่น สาม ไอ ดี ละมั้ง ที่มีมายากลกับนักปั่น มีโดนแน่นอนแค่อันเดียวที่เหลือก็ทั่วๆไป <laughs> อากาศแห้งครับ มีแววเสียงหาย ไอ ดี สุดท้ายครับ ไอ ดี สองสี่ครับ ไม่มีโดนแน่นอนครับ อันนี้มีอนูบิสกับนักปั่น เกียร์แปดดาวก็มีนิดหน่อย สิบห้าแต้มเองอันนี้ โอเค จบแล้วก็ไปลุ้นกันนะครับ ช่วงเปิดแสงมืดก็น่าจะจัดชุดใหญ่ พูดนานๆ คุยนานๆ เหมือนเดิม เล็งเหมือนเดิม ไอ ดี สองสองใช่ไหม อันดับหนึ่งปุ๊บ แล้วก็ หนึ่งหก ยี่สิบสี่แต้ม แล้วก็หนึ่งเจ็ด สิบเก้าแต้มครับ แล้วก็สองสาม สิบเจ็ดแต้ม สองสี่ สิบห้าแต้ม ก็ประมาณนี้ ที่เหลือมันก็ โอ้โห ไม่อยากเล่นแล้วอะ อ๋อ ที่เหลือมันไม่มีเรนเจอร์เลยไง ไม่มีเรนเจอร์มาเติมเลย สองสามสองสองสองสามสองสี่ไปเลยใช่ปะ เนี่ยสองหนึ่งเนี่ย ช้างยั่วมันตัวหนึ่ง เนี่ยช้างยั่วอีกตัวหนึ่ง นักปั่นแค่ตัวเดียว นักปั่นอีกตัว มันเล่นไม่ได้ แต่ก็ยังลุ้นใช่ไหมคือถ้ามันออกมาเพราะมันจะเพิ่มคะแนนได้อีกเยอะเลยอะ ดูที่อันดับหนึ่งก่อนแล้วกันวางไปจอนี้ สองสองเออ คือที่มันแต้มจะเพิ่มได้คือ ตัวชนสองตัวตัวละสามแต้มหกแต้มคะแนนก็โดดนะ และตัวติดอมตะ แสงมืดมันมีไหม ยมยมทูตนี่มันจะอยู่ในตู้ไหมเนี่ย คือถ้ามีตัวชนครบแล้วอะ ยมทูตก็ นับเป็นตัวโล่ได้ คือวิธีคิดของผมก็จะเป็นแนวอืม ตัวไหนชนได้เป็นตัวชนแม้จะมี skill แรง ก็เถอะถ้ามันยืนอยู่ข้างหน้าแล้วมันมี ยืนได้นานให้เป็นตัวชน ถึงจะมีอมตะ ด้วยก็เถอะก็เป็นตัวชน ลองมาเป็นตัวโล่ไล่โล่ให้เพื่อน อย่างลูลูเดียสเนี่ย มันไล่โล่ให้เพื่อนได้ถึงจะมี damage ด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวไล่ไล่โล่และมันชนไม่ได้อืมก็เป็นตัวโล่ ตัวติดโล่ไป แต่ถ้ามีตัวติดโล่แล้ว สองสาม ตัวลูเดียสก็จะจัดไปอยู่ในหมวดหมู่ damage แทน ก็ได้สามแต้มเหมือนกันอะไรประมาณนี้ แต่ตัวพวกนี้คือช่วงแรกอาจจะให้แค่สองแต้มไปก่อนไงยังไม่รู้ในความเก่ง แต่ถ้าเล่นไปสักพักก็ค่อยไปเพิ่มแต้มเอา อย่างแสงมืดอ่ะก็นะในก็ต้องในเซตนี้ก่อนนะสามแต้มมันจะได้มีค่าพอๆกับเกียร์ โอกาสจะเพิ่มแต้มก็อะไรอ่ะ ตัวชนสองหกแต้ม ตัวโล่สองอีกหกแต้ม ตัว damage อีกสองอีกหกแต้ม สิบแปดแต้มครับ คือมันก็มีสิทธิ์พลิกเลย และโหถ้ามันได้ขนาดนั้นตัวที่เกินมานับแต้มไหมนับครับก็ให้อีกสองแต้มสำหรับตัวที่ใช้ได้ อย่างสล็อตหรือเจม่วง เจม่วงก็ใช้ได้นะครับ เคยเล่นกันนี่ก็เล่นเกมนี้กันนี่ <laughs> ก็น่าจะเห็นว่ามัน เจอมันเสกเป็นตุ๊กตาหินหรืออะไรเนี่ยโอ้โหทั้งแผงเลย โกรธเกลียดมาก หรือตัวไหนอ่ะไอตัวบินเนี่ย เนี่ยคริสต์มาสเนี่ยตัวถูกเสกไปต้นคริสต์มาสเนี่ยโอ้โหเก่งเก่งเหลือเกิน เก่งอะไรขนาดนั้น <laughs> แก้ไม่ได้เลยไง ตัวแก้บัฟไม่เหมือนจะแก้ไม่ได้อะ อ่ะนี่ก็สิบแปดแต้มแล้ว จะมีตัวประมาณสิบแต้มได้ถ้าได้ทั้งหมดก็เป็นยี่สิบแปดแต้มก็เยอะนะหรือสามสิบแต้มเลย ก็จะแซงตัวอื่น แต่ถ้าไม่มีเกียร์ผมก็ไม่ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เพราะเขาเหมือนต้องเล่นใหม่นะ โหแต่ถ้าถ้าอย่าง ไอ ดี นี้ถ้ามันซวยจนเปิด ไม่ได้เพิ่มเลยอ่ะก็ก็เศร้านะ <laughs> คิดสภาพเลยโอ้โหเศร้านะ แบบเกียร์เกียร์พร้อมลงแล้วอะแล้วมันตัวตัวไม่ได้อย่างเงี้ยก็ก็ก็แย่นะ ฉะนั้นครับ มาลุ้นกัน ทั้งเดือนครับ กี่คลิปเลยวะเนี่ย เก้า เก้าแสงเก้ามืดสิบแปดคลิป คงจะพยายามทำให้สั้นที่สุดแต่มันเปิดทีละห้าใบห้าตั๋ว ก็น่าจะนานครับ ร้อยรอบ ทนไม่ไหวก็ ก็ทนหน่อยกันเปิดค่าค่าเวลาไป โอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับสวัสดี